งับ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 เฮ้ยที่นี่มีอะไรให้กินนอกจากขนมปังไหมเนี่ย
มีแอปเปิ้ลไง
ไม่เอาอ่ะฉันไม่ชอบกินผลไม้ดูสิแข็งก็แข็งไม่เห็นจะอร่อยตรงไหนเลยอ่ะ
โอ้โต๊ะเรานี่มันอุดมสมบูรณ์จริงๆเลยนะว่าไหมเขียว
จิ๊บ ใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะ
ชึบอ๋ออ๋ออ๋อ
อืมนมบูด
ไอ้เซ็งชะมัด
เฮ้ยน่าเบื่อน่าเบื่อเอ๊ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยราเมงอุ่นๆร้อนๆอืมอร่อย อ๋อ นี่
นี่เอามาให้ฉันกินบ้าง
เอามาให้กินบ้างไม่ให้
แอบของดีไม่กินคนเดียวไม่ยอมแบ่งคนอื่นเลยนะแกน่ะใช่
ฮะ ใช่ถ้าอยากกินมากแล้วก็เอาไปทำเองแล้วกันอันนี้
ใช่
จิ๊บ
สูตร ว้า
โอ
ว
้
ข้าวสาลีไข่เทศ
ขอสู้ต่อเลยอืมอืมอืมอร่อยอร่อย
ไก่สาหร่ายทะเล อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยเอ้า
อ้อยหมดแล้วตามมานี่สิไหนอะ
ที่ไหนอ่ะ
อาชืบ เป็นเชฟเลยเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะสอนวิธีทำให้ดูนะ
โอ้
ไว้ก่อนแล้วกันนะอึ๊บโยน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 แล้วก็คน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 คราวนี้เราก็ทิ้งซุปไปก่อนนะต่อไปก็ทำ
โอ้
ว้า
แป้งเอาละ
โอ
ว
้
วางอย่ากระพริบตาเชียวล่ะเพราะว่าแป้งนะทำไวมากเอาละจึ๊บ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 ได้แป้งแล้วต่อไปก็ตอกไข่นะเอานี่มันไก่นะต่อไปเอาไข่เอาไข่ต้องเป็นอย่างนี้โอเคใส่น้ำแล้วก็คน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 แล้วจึ๊บจึ๊บจึ๊บทำไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะเส้นน่ะจริงๆฉันสอนพวกนายได้นะฉันคิดค่าทำราคากันเองแล้วกันนะคนละห้าพันพอฉันไม่อยากคิดตังค์แพงมากเดี๋ยวเสียมิตรภาพนะเพื่อนๆเอาล่ะต่อไปขยับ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 โอเคเสร็จแล้วล่ะต่อไปก็เตรียมจานไว้เลยนะจึ๊บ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 เทซุปเทซุปเทซุปคนนายพร้อมกินหรือยังล่ะของที่อร่อยที่สุดของฉันทำน่ะฮะ
จึ๊บ โอ้ลูกไก่
แล้วก็หั่นผักหั่นผักหั่นผักผักแล้วก็เตรียมสาหร่ายมาหั่นจึ๊บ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 แล้วก็ใส่จานใส่จานคราวนี้ก็เสร็จแล้ว
โอ้
พร้อมทานแล้วล่ะเพื่อนๆเป็นยังไงล่ะฝีมือของฉันน่ะไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมล่ะ
งับ ครับ
บราโว thank you
ว่าแต่นายไม่ได้ใบนี้มาจากไหนอย่างนั้นเหรอใช่
เอ๊ะอะไรเนี่ย ก็ฉันจะเล่าให้ฟังก็ได้นะเรื่องมันมีอยู่ว่าตอนนั้นฉันเข้าไปที่หมู่บ้าน
ใช่
เอ็น พี ซี แล้วฉันก็ได้ทำการเปิดร้านค้าของให้ เอ็น พี ซี อะนะก็ของที่ฉันทำก็มาจากกองขยะใช่ไหมล่ะแต่ในระหว่างที่ฉันค้นฉันก็ได้เจอกระดาษแผ่นนี้แล้วฉันก็ได้สงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่นะฉันก็เลยเก็บไว้กับตัว เรื่องมันก็มีแค่นั้นแหละพวกนาย
ว้าวนี่มันสุดยอดไปเลยไม่ใช่หรือไงอย่างนี้เราก็มีอีกใช่ไหมล่ะงั้นเราไปกันเถอะ
ปล่อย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 
ไปกัน อาชีพทุกคนแยกย้ายกันไปหากระดาษแผ่นนี้โอเคไหม
โอเค
โอเค
ฮ่ามึงต้องพูดอะไรจริงๆเยี่ยสุดบรรยากาศหน่อยดีกว่าจืบจืบ
โทษครับโทษครับเคยเห็นใบนี้ไหมอ่ะ
อะไรน่ะ เออ
นี่พี่จมูกถั่วต้องตั้งใจฟังผมนะคือผมกำลังหากระดาษสีขาวๆอยู่น่ะเคยเห็นบ้างไหมอ่ะ
กระดาษ
มีอะไรส่งมาให้หมด
เคยเห็นบ้างไหมครับผมว่า
น่าจะตรงนั้น
น่าจะตรงนั้นนะ
ตรงนั้นแหละนะ บ้านหลังนี้เองอย่างนั้นเหรอโอเคเสร็จฉันละ
เย็บเย็บเย็บ
เคาะเลย
โอเคจึ๊บจึ๊บจึ๊บขอโทษนะครับมีใครอยู่บ้านไหมครับ
ฮะใครกันน่ะ สวัสดีต้องการอะไรอย่างนั้นเหรอ
สวัสดีครับ คือว่าพวกเรากำลังตามหากระดาษแผ่นนี้อีกสักใบหนึ่งเหรอครับมีบ้างไหมครับ
เอามานี่สิ กระดาษแผ่นนี้มัน อืม สูตรทำอาหารอย่างนั้นเหรอ ตามผมมา
Yes yeah เอาล่ะทุกคนรีบเข้ากันเถอะนะ
Yes.
ชึบชึบโอ้โอ้โว้ว
นี่ของฉัน
ของฉันต่างหากเฟ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้ เอาล่ะฉันจะเป็นอาจารย์ให้พวกนายเองนะพร้อมไหมล่ะ
เราว่าอาจารย์
ฉันว่าพวกนายต้องหัดควบคุมความตะกละของตัวเองบ้างนะ
อืมเล่มไหนกันนะเล่มนี้หรือเปล่าอ้าวเจอละ
มันคืออะไรเหรอครับ
เจ้าสิ่งสิ่งนี้ก็คือ Master Cookbook ยังไงล่ะ
ว้าว
นี่ไงสิ่งที่เราต้องการไปขโมยมาสิ
ขโมยอะไรเล่าเออผมขอ
ฉันไม่ให้ฟรีๆหรอกนะถ้าพวกนายอยากได้มากแล้วก็พวกนายต้องทำตามขั้นตอนนี้ ก่อนนี้ก็ต้อง trade ให้ฉันแล้วนายต้องหาของให้ฉันก่อนยังไงล่ะ
ชึบโอ้โห ในตัวฉันชึบ
ชึบ
เฮ้ย โอ้โหขนมปัง
ถ้าพวกนายมีแค่นั้นฉันคงต้องล็อกไปก่อนเลยนะ
ฮะเฮ้ย อะไรเนี่ย
จะล็อกทำไมนะ
จริงของนายนี่พวกนายเรามี emerald ไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ
ด้วย ซื้อได้ใช่ไหมล่ะ ซื้อได้ไหม
ซื้อได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอา
นี่นะถือว่าเป็นการฝึกของพวกนายยังไงล่ะ
ชึบ
เข้าใจกันดีแล้วล่ะพวกนายน่ะ
เฮ้ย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 ฉันขอได้ดีนายไม่ยอมให้ใช่ไหม
โอ้ย เอาละทุกคนโจมตี
จืบจืบจืบนี่พวกนายช่างอ่อนหัดกันเหลือเกินนะ
น้อยแน่
แน่ที่ก็เข้ามาทั้งหมดนั่นแหละ ชึบชึบย่อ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 
เอาละอาศัยช่วงชุลมุนนี่แหละยกของยกของไปละไปละดีแล้วเออเออเออ
เออย่อย่อ ย่อย่อย่อย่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  โอ้ยช่างอ่อนหัดกันจริงๆเลยนะ
ชะมัดเลย โอ้โหบ้าน
โอ้โห
หัวชะมัดเลย
โอ้ย
นี่พวกนายถ้าเกิดเราไปทำอาหารมันจะง่ายกว่าเราไปสู้กับอาจารย์หรือเปล่านะ
จริงด้วยทำแค่แพนเค้กไม่น่ายากแฮะ
จะใช้ดาบมาใช้แป้งดีกว่าไปทุกคนไปทำอาหารกันเถอะ ทุกคนโอเคไหม
ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะทุกคนจึ๊บจึ๊บ
จริงๆฉันว่าพวกนายไม่ควรไปหาเรื่องอาจารย์เขาแบบนั้นเลยนะรู้ไหมอ่ะ
ช่วยไม่ได้นี่หว่าอาจารย์เขาหน้ามันกระทืบมากเลยนะรู้ไหม
ฉันก็ไม่อยากเปิดเท่าไหร่หรอกนะ
ว่าแต่มีอะไรที่พอที่ฉันจะช่วยได้ไหมอ่ะก็พอทำเป็นแหละนะ แต่ถ้าเกิดทำได้หลายคนก็คงดีแหละนะ
ว้าว
เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยทำได้ยังไงอ่ะ
โอ้
สุดยอดไปตักน้ำดีกว่าตักคนแรกเว้ย
ฉันได้น้ำแล้ว
ฉันก็ได้แล้ว
อึ๊บโอ้ยได้ทีหลังว่ะ
โอ้ยจะว่าไปคนแป้งมันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่นะฮ่าฮ่าฮ่าทำไมง่ายขนาดนี้นะ
เออเอาเอานายน่ะใส่น้ำเยอะเกินไปรู้หรือเปล่า นี่บลูของฉันได้ไหมอ่ะ อืม ฉันคิดว่าน้ำมันน้อยเกินไปอ่ะนะนั่นเองเหรอ โอเคเดี๋ยวฉันไปแก้ใหม่ก็ได้
นี่ดูของฉันเป็นยังไงล่ะเชฟมือโปรไอ้น้อง
เยี่ยมไปเลยนี่นะจึบจึบจึบเออเท่สำหรับสูตรต่อไปก็เอาน้ำตาลใส่กระถางงั้นเหรอ โอเคจึ๊บโอเคใส่หม้อต้องเผาอย่างงี้ฮะ ได้น้ำเชื่อมมาแล้วก็ชึบเออ นี่ทุกคนเตรียมตัวรับจานของฉันให้ดีนะ ฉันจะใส่จานแล้วนะจึ๊บอ่าเอาไปเออเอาไป เอาไป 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 เสร็จแล้วล่ะทุกคนตาน้ำผึ้งโอเค เอาไปให้อาจารย์กันเถอะ
อืมน่าอร่อยชะมัดฉันขอกินได้ไหมล่ะ
นี่นะ
อ๋อเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ
อย่าลืมสิว่าเราต้องเอาไปให้อาจารย์น่ะ
โอ้ยเซ็งชะมัด
ฮะมากันแล้วอย่างนั้นเหรอ
ลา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 
อืมอืมหน้าตาดูดีใช้ได้เลยนี่นะงับงับงับอืมอืมโอเคผ่านบททดสอบที่หนึ่งแล้ว
จริงเหรอเนี่ย
แต่อย่าเพิ่งดีใจไปเพราะว่าพวกนายต้องทำภารกิจต่อไปยังไงล่ะ
อ๋อ ขอนะจานมันคืออะไรนะ
มันก็คือสิ่งที่นายต้องใช้ในการทำพิซซ่าให้ฉันยังไงล่ะฮะ
เข้าใจละ
ดีมากงั้นฉันจะกินแพนเค้กรอแล้วกันนะ น่าอร่อยจริง
ไอ้นี่ฉันรู้สึกเหมือนโดนหลอกใช้อยู่เลย แต่ก็ช่างมันเถอะเอาเอา
ใช้นี่มันโตไวชะมัดเลยอ่ะเมื่อไหร่จะได้ผลกันเนาะ อ่ะมาแล้วเหรอเออทุบเลยแล้วกัน
ฉันก็มาแล้วอึ๊บจ้าย่า
เอากินเอาไปทำอาหารซะ
อ่ะอันนี้
ต่อไปฉันก็แค่คนใช่ไหมล่ะ
หนัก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 รับรับรับเอาน้ำกับแป้งมาแล้วก็ตึ๊บ ตึ๊บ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 โอเคได้แป้งแล้วทุกคนอ่ะเอาไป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  ตามนี้นะโอเคเวียงโอเคนวดนวดนวด
ว่าซอสมะเขือเทศของเราน่าจะได้แล้วล่ะจื๊บเทแล้วกันอ่ะ
จะเท
ไม่น่าอร่อยว่ะ
ชีสนี่มันสุกยากชะมัดเลยนะเนี่ยอึ๊บอ่ะมาละจื๊บอ่ะทุกคนเหนียวเหนียวได้ชีสได้ทุกคนดูนี่นะ
เท
ซึบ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 
ฉันละเอาไม่ใช่คันไก่นะเรายื้อยื้อ
ของฉันเป็นเนื้อแล้วกันนะ
ฉันสาย healthy นะ
งั้นขอกินเห็ดแล้วกัน
จื๊บของฉันเสร็จแล้วเหมือนกันไปทุกคนเอาเข้าเตาอบกันเถอะเอาเข้าไปเลย
ฉันจองเตาสี่แล้วกัน
จองเตาสาม
เอาไหนมันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ
โอเคเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็
เสร็จแล้วบูเสร็จแล้วดูสิดูสิ
โว้กินมันน่าอร่อยชะมัดขอกินได้สักคำไหมเนี่ย
เดี๋ยวนี้เลยนะนายนี่นะ
มากันเลยอย่างนั้นเหรอ
จึ๊บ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 เสร็จแล้
ว
ดีมากอืมพิซซ่าพวกนั้นน่ากินมากโอเคเอาล่ะรับนี่ไปสิจุดอ่าโอเคเอาไป นี่คือน้ำมันยังไงล่ะ
น้ำมันอย่างนั้นเหรอ ฉันต้องใช้ทำอาหารพวกนี้ใช่ไหมเนี่ย รับทราบครับ
อาจารย์
ดีมากโอเคฉันขอชิมพิซซ่าสักอันสองอันแล้วกันนะอืมอันนี้น่าอะไรลองหน่อยสิจึ๊บโอ้ขี้แตก
เฮ้ยฉันว่าเมนูพวกนี้ทำไม่น่ายากนะพวกนาย
ใช่แล้วล่ะ
อูส่งมาฉันสิ รับไปซะ
thank you
อ่ะนี่ yellow
thank you กินขอแป้งหน่อย
เอาเอาไป
แง่ชุบไก่ทอดไอ้น้อง
อนุบาลตรงนั้นของฉันได้เดียวล่ะอืมโอเคจุ่มจุ่มโอเคเสร็จแล้ว
โอ้ยของฉันนี่มันง่ายเหลือเกินแค่เอาเฟรนช์ฟรายใส่ในหม้อก็คนแค่นี้ก็เสร็จแล้วอย่างนั้น
จื๊บโอ้ยนี่เนื้อหรืออะไรเนี่ยเหนียวชะมัดเลยอ๋อโอเคได้ละ
นี่ขนมปัง
เจ็ดฝาละจื๊บสับเลย
ส่วนฉันก็ทอดเฟรนช์ฟรายเหมือนเดิมอ่ะใส่จานทอด
ขนมปังหน้าที่สบาย เออเออเออ orange ฉันเตรียมผักไว้ให้หลายกิ้วนะไปอืมอืมอืมเรียบร้อยฉันว่าฉันเบอร์เกอร์เสร็จแล้วล่ะ
โอ้โห หยิบยากชะมัดเจ้าเดี๋ยวโจชิบหายแล้วทำไงเนี่ย
ตกพื้นผิวกินได้
ระเบิดแล้วโอ้ชิบหายแล้วทุกคนทุกคนทุกคน
โอ้ย
ใครก็ได้ดับไฟใครก็ได้ดับไฟ
ทำอะไรลงไปเนี่ย
นายเล่นบ้าอะไรกันเนี่ยไฟไหม้หมดแล้วเนี่ยฉันว่าอาหารพวกเราทำเสร็จหมดแล้วนะ
ใช่แล้วล่ะ
ดูสิ
ดูสิ
ไก่ทอดเบอร์เกอร์โดนัทครบแล้ว
หายไปหนึ่งอ๋ออยู่นี่จะคีบก่อนโอ้ยอันนี้รสช็อกโกแลตเข้มข้น
เออฉันว่าเข้มไปนะ
เฮ้ยแอบก่อนดีกว่าเดี๋ยวเขาเห็น
ขอโทษที
ไหนดูสิดูสิอืมทำได้ไม่เลวนี่นะพวกนายนี่ฝีมือดีจริงๆเลยนะสมแล้วที่เป็นลูกศิษย์ของฉันเอาล่ะในเมื่อพวกนายทำได้ขนาดนี้แล้วแล้วก็ฉันได้ผ่าน
เย้
เอาล่ะฮะนั่นมันอะไรน่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับโดนัทของฉันเนี่ยนี่พวกนายทำบ้าๆนั่นกันนี่มันคืออะไรมันว่ายังไงเขาได้ผ่านไม่ได้แล้วล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิฉันอธิบายได้นะ
ไม่ผ่าน
เอา
เอาล่ะพวกนายน่ะฉันอธิบายฉันได้ละออกไป
จะจะจะจริงปะเนี่ยนี่อาจารย์ครับผมขอร้องได้ไหมนะนะขอร้องนะ
อืมฉันจะเอาดีกับพวกนายดีไหมไปออกจากบ้านแล้วกัน
โอ้ยเจ็บชะมัด
อาจารย์เขาเป็นบ้าอะไรของเขากันนะโอ้ยฉันเริ่มหิวแล้วสิ โอ้ยไม่สบอารมณ์อยู่เว้ย
ฮะไอ้พวกนี้อยู่หน้าบ้านฉันติดยังไงเหรอเฮ้ยใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยอะไรกันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย สงสารชะมัด อันนี้เราต้องใจอ่อนทีใช่ไหมเนี่ย
เว้อเออเออโอ้ยโอ้ยฉันรับตอนไหนเนี่ย
โอ้นี่พวกนายรับไปซะสิ
อะไรน่ะ
เรื่องจากพวกนายทำโดนัทฉันไม่เพราะฉะนั้นฉันจะให้พวกนายแค่บางส่วนเท่านั้นแหละนะ ไม่มีโดนัทเท่ากับแค่สามแผ่นก็พอแล้วล่ะ ฉันให้พวกนายได้แค่เท่านี้แหละนะ
งั้นเหรอ
เอ๊ะมันคืออะไรวะ
น่าจะแผนที่หรือเปล่า
ก็ฉันจะไล่พวกนายฟังก็ได้นะวัตถุดิบแต่ละอย่างจะอยู่ตามแผนที่แต่ละแผนเพื่อที่จะพวกนายจะได้รับสมุดมาพวกนายต้องไปตามหามันให้เจอ
อย่างนั้นเองสินะ เออไปกันเถอะ โอ้ ในนามของเลสฉันขออัญเชิญม้าดำขึ้นมาเลยเพื่อน
โอ้ไปกันเถอะพวกเราไปกันเลย โอ้ยม้าดำมันวิ่งไวชะมัดเลยนะ
นี่พายมันไวกว่านี้หน่อยสิแผนที่เนี่ยบอกว่าอยู่ข้างหน้าตรงนั้นน่ะ
โอ้ยพูดมากจะมัดเลยมาพายเองไม่เล่า
ชิบชิบอ่ะรับไปสิ
ขอบคุณครับโอเคขอออกเดินทางก่อนนะบ๊ายบาย
จะถึงหรือยังอ่ะเมื่อยตูดแล้วอ่ะ
เฮ้ยออนเล่นออกแรงหน่อยแซ่ออกแรงหน่อย
ข้างหน้านี้อย่างนั้นเหรอจะอึบ
นี่นายรู้ไหมว่าสาวคนนั้นเด็ดมากเลยนะใช่แล้วล่ะ
นี่พวกนายนะฉันมีอะไรจะถามเคยเห็นพวกนี้บ้างไหมอ่ะ
อืมขอนี่ก่อนนะอืม ฉันไม่เคยเห็นนะอยู่ตรงนั้นน่ะน่าจะเออตรงนู้น
อ๋อ
เรามาถามพวกตะแกพวกนี้ดีกว่านะนี่นายฉันมีอะไรจะถามนะพอมีใครแถวนี้เคยเห็นวัตถุดิบพวกนี้บ้างไหมอ่ะฮะ
อ้วคิดว่าน่าจะมีเด้อเอาล่ะน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าวะฮะใช่บ่ใช่บ่ไปขุดไปตรงนั้นน่ะนะไปทำอะไรนะ
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับเออคือผมมีอะไรถามหน่อยครับเออคือว่าเคยเห็นปีกพวกนี้บ้างไหมอ่ะ
มาถูกที่แล้วขอรับตามผมเข้ามาสิครับ
โอ้ที่นี่มีแต่ของน่ากินแฮะ ยอดเลย โอ้ยน้ำลายสอ
ผมคิดว่าคุณน่าจะควรฝึกงานกับที่นี่ก่อนนะครับผมพูดอย่างนี้ได้ว่าอย่างนั้นไปนะ ผมคิดว่าคุณทำไม่ถูกนะแบบเนี้ย
เฮ้ยทำเก่งมากก็ทำให้ดูหน่อยดิอะ
มันก็แค่นี้อ้ายจะไม่ยากอะไรเด็กน้อยจริงเลย
โอ้ยบังเอิญมาดูถูกฉันอย่างนั้นเหรอ
นี่นะครับวิธีทำข้าวนะแล้วก็ทำแบบนี้นะทำแบบนี้นะเอาล่ะจับตาดูให้ดีล่ะ
เฮ้ยเพื่อนดูไม่น่ายากนะว่าไหม
ฉันก็ว่าอย่างนั้นนะดูทำง่ายดีอะฮะเอ้ยอะไรน่ะ โอเคทำแบบนี้อย่างนั้นเหรอโอเคผมขอจดนะครับอืมฮะ โอ้โอเคโอเคจดจึ๊บจึ๊บอืม อืมนี่น่าสนใจมากเลยอ่ะขอจดละกัน
นี่ว่าไงป้าผมรู้ชำนาญบางอย่างเนี่ยดูสิเป็นไงอืม skill ก็ใช้มีของผมอ่ะ
เออมีอะไรผมช่วยไหมครับ
เฮ้ยทำไมน่ากินนี้นะอืมดูน่าอร่อยจังเลยอ่ะป้า
เฮ้ยไอสิ่งนี้มันเรียกว่าอะไรน่ะอือเป็นก้อนๆเอ้ยโอ้เอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ชานมไข่มุกนี่นะ
อืมแบบนี้นี่สินะโอเคเข้าใจแล้วล่ะ โอเค เอออืมผมขอขอบคุณมากนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันนะครับคุณลุง
ฉันว่าคราวนี้เราต้องทำถูกใจอาจารย์แน่นอนเลยนะว่าไหม
เอาล่ะเพื่อนรีบพายเร็วเข้ารีบพายเร็วเข้า
ทุกคนจะเป็นยังไงบ้างนะ
เอ้ยกูถึงคนแรกเว้ย
ฉันหนึ่งหก
เฮ้ยเพื่อนๆดูนี่สิดูนี่สิ
ฉันไม่ธรรมดาเลยล่ะนะ
เข้าสิ
และจานสุดท้าย
วู้ฮู้ทำเสร็จแล้วขอกินหน่อยละกันนะ
วางลงอยู่นี้
เอา
กลับมาพร้อมความมั่นใจอย่างนั้นเหรอ
ครับเชฟ
มาดูกันว่าพวกแกน่ะมีความมั่นใจขนาดนี้แล้วอาหารจะอร่อยแค่ไหนแล้วนะ ชุบชุบ
อ๋อ
ไหนขอลองอันนี้หน่อยสิ อืมหยับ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  จิ๊บอืม จิ๊บอืม อืม อืมกลิ่นอันนี้มันอืมน่าอร่อย พวกนายทำได้ดีมากฉะนั้นฉันจะขอมอบหนังสือนี้ให้แก่พวกนาย
ขอบคุณครับเชฟขอบคุณจริงๆอ่ะอ่ะ มันคืออะ เฮ้ยเอ้าเอ้าเฮ้ยฮะเฮ้ยเอ้าไม่มีอะไรเลยเหรอเฮ้ย
นี่พวกนายลองดูในกระเป๋าสิ
กระเป๋า อย่าบอกนะว่า เจ้าเจ้าสิ่งนี้คือ
ตลอดระยะเวลาที่พวกนายได้ทำการฝึกทำอาหารและพวกนายได้จดสูตรลงไปในสมุดเล่มนั้นตอนนี้ทุกอย่างที่พวกนายอยากรู้อยู่ในสมุดเล่มนั้นหมดแล้วล่ะนะฉันน่ะไม่มีหนังสือให้พวกนายตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ฉันรู้พวกนายน่ะทำได้ฉันจึงให้พวกนายน่ะทำการเรียนรู้ด้วยตนเองยังไงล่ะ
อ๋อ เรื่องมันเป็นอย่างนี้สินะ งั้นผมขอยืบ เอาหนังสือเล่มนี้ฝากไว้ที่อาจารย์ให้คนรุ่นถัดไปที่อยากจะเรียนรู้การทำอาหารให้มาเรียนรู้ในหนังสือเล่มนี้ยังไงล่ะ
ดีมากดีมาก
ผมขอขอบคุณมากนะครับที่ที่ให้ประสบการณ์ดีๆกับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประสบการณ์ประสบการณ์อะไรฮะย่า
และผมจะไม่ลืมอะ นี่ให้ฉันเลยฟรีหรือไงฮะ ของฉันของฉัน